Hi คุณกิวาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมกับแอดมินโฮคุโตะซ้ายเยือนอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับช่วงรีวิวเรื่อยเปื่อยกันอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวของใหม่เพิ่งออกมาไม่นานมานี้นะครับก็ได้มาอยู่ในมือของผมแล้วเรียบร้อยนะครับนั่นคือเจ้านี่นั่นเองนะผมนะทาดา Blokees Classic Class Starscream จาก Transformer One นั่นเองนะครับผมนะโดยเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงก็เชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยนะครับ อ่ะโดยเจ้าตัวนี้ก็เป็นโมประกอบนะครับผมที่เราต้องมาประกอบเองนะครับโดยเวลาต่อเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับผมใช้เวลาไปสามสิบนาทีในการต่อทั้งหมดนะครับ อ่ะโดยของที่มีมาให้นะครับก็จะมีฐานนะครับพร้อม part effect มาให้นะครับประมาณนี้นะฮะนอกจากนี้ยังมีเจ้าตัว Starscream นะครับให้มานะครับ และก็ยังมี เจ้า Megatron ดี สิบหก นะฮะอันเล็กให้อีกหนึ่ง อันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี part มือให้เปลี่ยนอีก หนึ่งคู่นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูที่เจ้าตัว Starscream นะครับก็เจ้าตัวนี้ก็ใช้เวลาประกอบไม่นานมากนะครับแค่ผมต่อก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแถมต่อมาแล้วก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยมีรอยเกรดนะครับเพราะว่ามันอ่าพลาสติกเขาค่อนข้างคิดค้นมาดีทำให้สามารถหักและประกอบได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้คีมหรืออุปกรณ์ต่ออะไรพวกกันพาเลยนะครับก็ detail ถือว่าทำออกมาได้ดูดีเลยนะครับ แถมรอยเกรดก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีให้เห็นนะแบบเอออาจจะมีบ้างแหละแต่แค่แบบมันไม่ได้เด่นชัดถึงขั้นแบบเตะสะดุดตาจนแบบเอ้ยเฮ้ยดูไม่สวยวันนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นตัวที่ทำออกมาเลี่ยงรอยเกรดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะอ่ะแถมเจ้าตัวเมกาทรอนนี้ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับถึงจะตัวอันคันเล็กไปหน่อยนะฮะเมื่อเทียบกับตัว Starscream หรือตัวเมกาทรอนที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะครับแต่ว่าตัว detail เนี่ยก็ถือว่าให้มาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ไม่ไม่มีกั๊กเนี่ย detail เนี่ยให้มาสุดมากนะเนี่ยตีนขาบเป็นตีนขาบเลยเออแถม เนี่ยตรงนี้ก็ยังมี detail มาให้อีกนะก็โอ้โหถือว่าให้มาจุใจนะครับแม้แต่จะเป็นเมกาทรอนคันเล็กก็ให้มาอย่างเต็มที่นะฮะ เรามาดูจุดขยับของเจ้า Starscream กันนะครับโดยหัวก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับปีกก็สามารถ พับเปิดวงให้กว้างขึ้นได้ประมาณนี้นะแล้วก็ อีกชิ้นเล็กข้างนอกก็สามารถพับได้ประมาณนี้เลยนะฮะเอาไว้ให้สำหรับแบบเออ จัดเพื่อแบบนะเออให้เราสามารถแบบจัดได้มีค่าโพสอะไรพวกนี้ได้ก็ว่าไปนะฮะโดยแขนก็สามารถมี butterfly ขยับได้ออกมาได้ประมาณนี้นะฮะเป็นปกติแล้วของรุ่น ที เอฟ วัน นะฮะ แขนก็ยกได้ ประมาณนี้นะฮะ หมุนหมุนข้อศอกได้นะครับแล้วก็งอข้อศอกได้ประมาณนี้ส่วนแขนไม่สามารถมือเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยข้อมือเนี่ยไม่สามารถงอได้นะครับแต่หมุนได้เนาะแล้วก็ต้องถอดเพื่อเปลี่ยนด้วยนะเป็นบอลจอยตรงนี้นะฮะอ่า ส่วนเอวก็สามารถหมุนได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราเออพลิกตรงนี้ออกมาหน่อยก็ทำให้มันเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบเลยนะครับนะเออ แถมตัวชิ้นกระโปรงก็สามารถแบบเปิดพลิกออกมาได้หน่อยเพื่อเพิ่มแบบ องศาการจัดท่านะครับนะ ให้แบบเออจัดขาหรืออะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นนะฮะก็เปิดได้ชิ้นกระโปรงนะฮะก็เปิดปุ๊บนี่ก็จะขยับ ขาได้กว้างขึ้นนะเตะได้ประมาณนี้เลยถ้าเปิดชิ้นกระโปรงออกนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็เตะมาได้ประมาณหนึ่งนะแต่ว่ามันติดชิ้นกระโปรงตรงนี้ก็ เปิดสุดก็เตะได้สุดนะฮะ ชึบก็เตะด้านหลังได้สุดเหมือนกันนะถ้าเราเปิดชิ้นกระโปรงขึ้นนะฮะ ส่วนเข่าก็สามารถงอได้ ประมาณนี้นะฮะ นี่งอได้ประมาณนี้นะฮะ หมุนขาได้นะเออ ชึบ ทั้งที่เป็นแค่โมประกอบแต่ผมว่าเออมันให้จุดขยับมาจุใจดีนะขาก็เป็นบอลจอยแล้วให้สามารถเออ ปรับเอาไว้แบบจัดท่าการยืนได้ก็ประมาณนี้นะครับนะและนี่ก็คือจุดขยับของเจ้า Transformer One Starscream นะครับ เรามาดูกิมมิคของเจ้าตัว Starscream Blokees ตัวนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโดยก็มีกิมมิคในการเปลี่ยนมือนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยถอดชิ้นมือตรงนี้ออกมานะครับนะยึบ ดันปึ๊บก็จะออกมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเอามือแบเนี่ย ที่ใส่เข้าไปปึ๊บมันก็จะกลายเป็น Starscream มือแบแล้วนะครับเป็นมือแบก็ประมาณนี้นะสำหรับมือแบนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ยังมีกิมมิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ Blokees Classic Class มีนั่นคือตาเรืองแสงนั่นเองนะครับนะผมไปลดไฟของ light box ลงแล้วเพื่อให้ทุกคนสามารถเห็นตาเรืองแสงได้ชัดๆนะครับโดยวิธีทำให้ตามันเรืองแสงเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัว Blokees ที่เป็นรุ่น Classic Class หรือรุ่นอื่นๆของ Transformer เนี่ยตามันจะมีความสามารถในการตาส่องแสงได้นะครับนะเออบางตัวจะแบบเออแบบโอไลออนเนี่ยโอไลออนแพ็กมันจะแบบส่องแสงนะฮะก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้แบบตาส่องแสงได้นะครับก็โดยการให้เราเคาะหรืออะไรพวกนี้ว่าไปถ้าเคาะมันไม่ติดนะฮะเออ ต้องเคาะแรงๆนะฮะเนี่ยแล้วมันก็จะติดตามก็จะเรืองแสงประมาณนี้นะครับนี่คือกิมมิคตาเรืองแสงของเจ้า Starscream Transformer วันนะครับ อันนี้คือเทียบไซส์กับเจ้าตัว Blokees Galaxy Version Defender Optimus Prime นะครับผม อันนี้คือเทียบไซส์กับเจ้าตัว Blokees Galaxy Version Starscream จี วัน นะครับผม นี่คือเทียบไซส์กับเจ้าตัว Transformer Generation Deluxe Class Starscream Armada Takara Version ครับผม อ่ะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Classic Class Transformer One Starscream นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ทำออกมาได้ดีนะครับในลายของ Blokees Transformer วันด้วยแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ไม่ว่ายังไง Blokees Transformer วันก็ยังคงเป็นอยู่ก็คือจุดขยับที่เก้ๆกังๆนะครับไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่อยู่นะครับก็หวังว่าในอนาคตตัวที่ออกมาหลังจากนี้จะทำได้ดีขึ้นนะครับนะก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นี่ก็เป็นตัวที่ทำออกมาได้ดีเก็บทรงได้แทบจะเหมือนในหนังเดๆเลยครับแต่แอบเสียดายเลยที่ยังหัวโตไปอยู่หน่อยนะครับตามสไตล์ Blokees เนาะที่แบบเออทรงมันแทบจะเหมือนในหนังเด้ๆเลยแหละแต่แค่แบบหัวมันโตกว่าหน่อยอะไรพวกนี้นะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับใครที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าแนะนำนะครับไม่ได้แย่นะแถมคุ้มค่าสมราคาที่เราซื้อไปแน่นอนแถมราคาไม่แพงด้วยนะครับก็นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อก็มีแหล่งนะครับก็คือสามารถซื้อได้ที่ร้าน Saber Store นะครับโดยตอนนี้มีโปรโมชั่นถ้าซื้อตัว Starscream คู่กับ Bumblebee เนี่ยมีโปรโมชั่นแถมเจ้าตัว Sharkticon ให้ด้วยนะครับเป็นเจ้าตัว Blokees Sharkticon นะครับก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน Saber Store Shop นะครับนะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย yeah transform and roll out.